ร้านนวดสบายกาย ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ใจกลางเมืองกรุง เป็นที่พึ่งพิงของเหล่าคนทำงาน ที่แบกรับความเมื่อยล้าจากชีวิตประจำวัน บรรยากาศภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอ่อนๆ และเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ ทว่าท่ามกลางความสงบนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ร้านแห่งนี้แตกต่างออกไป นั่นคือ เดือนแรม หมอนวดสาวลึกลับ ผู้ไม่เคยปริปากพูด เดือนแรมเป็นหญิงสาวร่างผอมบาง ผิวขาวซีดจนเกือบจะโปร่งแสง ผมดำยาวตรงทิ้งตัวลงมาคลอเคลียไหล่ ดวงตาของเธอเป็นประกายเย็นชา ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ราวกับเป็นห้วงน้ำลึกที่ไม่อาจหยั่งถึง เธอจะปรากฏตัวขึ้นในชุดนวดสีเข้มเสมอ เดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบเชียบ นวดอย่างตั้งใจ และจากไปโดยไม่มีแม้แต่เสียงหายใจให้ได้ยิน ปรีชา ชายวัยกลางคนรูปร่างท้วม ผู้มีโรคประจำตัวรุมเร้า ทั้งปวดหลัง ปวดไหล่ และปวดคอเรื้อรัง จนต้องมาพึ่งบริการร้านนวดแห่งนี้แทบทุกสัปดาห์ เขามักจะเลือกเดือนแรมเสมอ ไม่ใช่เพราะเธอเป็นที่นิยม แต่เพราะสัมผัสของเธอนั้นประหลาดอย่างน่าทึ่ง โอ้ย คุณเดือนแรม นี่มันเย็นเจี๊ยบเลยนะ ปรีชาเผลออุทานออกมาครั้งหนึ่ง เมื่อมือเรียวของเดือนแรมสัมผัสลงบนแผ่นหลังที่ปวดร้าวของเขา ความเย็นนั้นไม่ใช่ความเย็นของน้ำแข็ง แต่เป็นความเย็นที่ไร้ชีวิตชีวา ราวกับสัมผัสของหินที่จมดิ่งอยู่ในก้นบึ้งของมหาสมุทร เดือนแรมเพียงแต่เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาเรียบเฉย ก่อนจะกดน้ำหนักลงไปอีกครั้ง ความเย็นนั้นแปลเปลี่ยนเป็นความร้อนผ่าว ราวกับมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่าน และความปวดเมื่อยก็ค่อยๆคลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ หายปวดเลยแฮะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนพลังงานหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่รู้ ปรีชาพึมพำกับตัวเองหลังจากการนวดจบลง เขารู้สึกโล่งสบายตัว แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างประหลาด เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างถูกดึงออกไปจากร่างกาย วันหนึ่ง ขณะที่ปรีชากำลังเคลิ้มหลับระหว่างการนวด เขาลืมตาขึ้นเล็กน้อย และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก็เห็น เงามืดทะมึนบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่บริเวณมุมห้อง ราวกับเป็นเงาของคนตัวสูงใหญ่ที่กำลังก้มลงมองเดือนแรม แล้ว มันก็หายวับไปในความมืดมิด คุณเดือนแรม เมื่อกี้มีใครอยู่ในห้องหรือเปล่า ปรีชาถามออกไปอย่างไม่แน่ใจ เดือนแรมหยุดมือชั่วครู่ ดวงตาเย็นชาของเธอจ้องมองมาที่เขาครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ แล้วนวดต่อไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปรีชาเริ่มเล่าเรื่องนี้ให้หมอนวดคนอื่นๆฟัง นี่พวกเธอเคยเห็นอะไรแปลกๆตอนเดือนแรมนวดไหม ฉันเห็นเหมือนมีเงาๆอยู่ในห้อง หมอนวดสาวคนหนึ่งที่ชื่อน้องปลาทำหน้าเลิ่กลั่ก เงาอะไรคะคุณปรีชา ไม่มีหรอกค่ะคุณปรีชา ห้องนวดเราก็มีแค่ลูกค้ากับหมอนวดนี่แหละค่ะ เธอตอบเสียงสั่นๆ แล้วรีบเดินเลี่ยงไป ปรีชาไม่เชื่อ เขาเริ่มสังเกตเดือนแรมอย่างใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เธอลงมือนวด สัมผัสของเธอจะเปลี่ยนไปตามอาการของลูกค้า บางคนบอกว่าเย็นเฉียบ บางคนบอกว่าร้อนผ่าว และบางคนก็รู้สึกเหมือนถูกดูดพลังงานออกไป และทุกครั้งที่สัมผัสเหล่านั้นปรากฏขึ้น ปรีชาก็จะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศรอบตัวเดือนแรม ราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง ความสงสัยของปรีชาเริ่มก่อตัวเป็นความกังวล เขาเริ่มพูดคุยกับลูกค้าประจำคนอื่นๆ ที่เคยนวดกับเดือนแรม คุณสมศักดิ์ครับ คุณเคยรู้สึกแปลกๆ ตอนคุณเดือนแรมนวดไหมครับ ปรีชาถามลูกค้าอีกคนหนึ่งที่กำลังรอคิว คุณสมศักดิ์หัวเราะ แปลกสิคุณปรีชา นวดเสร็จแล้วตัวเบาหวิวเลย เหมือนเพิ่งออกกำลังกายมาหนักๆ แต่ก็สบายนะ หายปวดเป็นปลิดทิ้ง แล้วเคยเห็นอะไรในห้องบ้างไหมครับ อย่างเช่น เงาอะไรแบบนั้น คุณสมศักดิ์เลิกคิ้ว เงา ไม่เห็นนะคุณปรีชา สงสัยคุณจะเพลียจนตาฝาดแล้วมั้ง ปรีชาไม่ยอมแพ้ เขาพยายามสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเดือนแรม จากเจ๊สมศรี เจ้าของร้านนวดผู้ใจดี แต่ก็ดูเหมือนจะเก็บงำความลับบางอย่างไว้ เจ๊สมศรีครับ คุณเดือนแรมนี่เขามาจากไหนครับ ทำไมนวดเก่งจัง แล้วทำไมเขาไม่พูดเลยล่ะครับ ปรีชาถามเจ๊สมศรีขณะที่เธอกำลังจัดดอกไม้หน้าร้าน เจ๊สมศรียิ้มอ่อนๆ อ๋อ เดือนแรมเหรอจ๊ะ เขาก็เป็นคนเงียบๆแบบนี้มาตั้งแต่มาทำงานที่นี่แล้วล่ะจ้ะ ส่วนเรื่องว่ามาจากไหน เจ๊ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดหรอกจ้ะ เขามาสมัครงาน เจ๊เห็นว่านวดดีก็เลยรับไว้ แต่สัมผัสของเขาแปลกนะครับ บางทีก็เย็นเฉียบ บางทีก็ร้อนผ่าว แล้วผมเห็นเหมือนมีเงามืดๆในห้องด้วย ปรีชาพยายามคะยั้นคะยอ เจ๊สมศรีหัวเราะเบาๆ โถคนปรีชา สงสัยจะเมื่อยแมกไปหน่อยนะจ๊ะ เลยตาฝาดไปเองน่ะ แม้จะพูดเช่นนั้น แต่แววตาของเจ๊สมศรีกลับฉายแววบางอย่างที่อ่านไม่ออก ราวกับเธอรู้ดีกว่าที่พูด ในค่ำคืนหนึ่ง ปรีชาตัดสินใจแอบเฝ้าสังเกตการณ์เดือนแรมกำลังนวดให้ลูกค้าคนสุดท้ายของวัน แสงไฟในห้องนวดสลัวลง ปรีชาแอบมองผ่านช่องว่างเล็กๆที่บานประตู เขาเห็นเดือนแรมกำลังนวดอย่างตั้งใจ และในจังหวะที่มือของเธอสัมผัสลงบนร่างของลูกค้า เงามืดที่เขาเคยเห็นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันใหญ่ขึ้น ชัดเจนขึ้น และดูเหมือนจะโอบล้อมเดือนแรมไว้ ราวกับเป็นผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็น ปรีชารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากห้องนวด แม้จะอยู่ห่างออกไป เงานั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของเดือนแรม ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเธอ หรือเป็นสิ่งที่คอยช่วยเหลือเธอในการดึงบางสิ่งบางอย่างออกจากร่างกายของลูกค้า ปรีชาขนลุกซู่ด้วยความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ เขาต้องการรู้ความจริงเบื้องหลังเงามืด และหมอนวดผู้ไม่เคยพูดคนนี้ วันรุ่งขึ้น ปรีชาจองคิวนวดกับเดือนแรมเป็นคนแรก และเมื่อเดือนแรมเข้ามาในห้องนวด เขาก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับเธอ คุณเดือนแรม ผมรู้ว่าคุณได้ยินผม ปรีชาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมเห็นเงามืดในห้องทุกครั้งที่คุณนวด มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคุณถึงไม่พูด เดือนแรมหยุดมือ ดวงตาเย็นชาของเธอจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ ไม่มีคำตอบใดๆ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ทันใดนั้น ประตูห้องนวดก็เปิดออก และเจ๊สมศรีก็เดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล คุณปรีชา เจ๊ขอคุยกับเดือนแรมเป็นการส่วนตัวหน่อยนะจ๊ะ เจ๊สมศรีพูดด้วยน้ำเสียงที่ผิดปกติไปจากเดิม ปรีชาไม่ยอมแพ้ ไม่ครับเจ๊ ผมอยากรู้ความจริง เจ๊สมศรีถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอาละในเมื่อคุณปรีชาอยากรู้มากขนาดนี้ เจ๊ก็จะเล่าให้ฟัง เจ๊สมศรีพยักหน้าให้เดือนแรม เดือนแรมหลับตาลงช้าๆ และในขณะที่เธอหลับตา เงามืดที่เคยปรากฏก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยเป็น แต่กลับดูเหมือนเป็นเงาที่โอบอุ้มและปกป้อง เดือนแรมไม่ใช่คนธรรมดาจ้ะ เจ๊สมศรีเริ่มต้น เธอเป็นผู้ที่ถูกเลือก หรือจะเรียกว่าเป็นภาชนะก็ได้ ปรีชาขมวดคิ้ว ภาชนะ ใช่จ้ะ ภาชนะสำหรับสิ่งนั้น สิ่งที่เธอเห็นเป็นเงามืดนั่นแหละ เจ๊สมศรีชี้ไปที่เงามืดที่กำลังล้อมรอบเดือนแรม มันคือวิญญาณโบราณที่สถิตอยู่ในตระกูลของเดือนแรมมาหลายชั่วอายุคน มันมีพลังในการดูดซับความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานจากร่างกายของมนุษย์ และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานของมันเอง แล้วเดือนแรมล่ะครับ เดือนแรมเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการเชื่อมโยงกับสิ่งนั้น เธอเป็นคนอ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก ป่วยกระเสาะกระแสะ พูดไม่ได้มาตั้งแต่เกิด เสียงของเธอถูกสิ่งนั้นดูดกลืนไป เพื่อให้มันสามารถสื่อสารและทำงานผ่านเธอได้ เจ๊สมศรีอธิบายด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย การนวดของเธอไม่ใช่แค่มือสัมผัส แต่การที่สิ่งนั้นดึงเอาความเจ็บปวดและความเจ็บป่วยออกจากร่างกายของลูกค้า แลกกับการที่มันได้พลังงานไป ปรีชาอึ้งไปกับสิ่งที่ได้ยิน แล้วถ้ามันดูดพลังงานไปหมด ลูกค้าจะไม่เป็นอะไรหรอครับ ไม่หรอกจ้ะ มันดูดไปแค่ส่วนเกิน ความเจ็บปวดที่ร่างกายไม่ต้องการ แต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียไปบ้างเท่านั้นเอง เจ๊สมศรีตอบ เดือนแรมเองก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่เสียงของเธอหายไป และต้องเป็นผู้เชื่อมต่อกับสิ่งนั้นตลอดชีวิต เดือนแรมลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอไม่ได้เย็นชาอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและโดดเดี่ยว เงามืดที่ล้อมรอบเธอ ดูเหมือนจะปลอบประโลมเธอเบาๆ แล้วทำไมเจ๊ถึงรับเธอไว้ที่นี่ครับ ปรีชาถาม เพราะเจ๊รู้ว่าเธอไม่มีที่ไป และเจ๊ก็เห็นว่าเธอช่วยคนได้จริงๆ แม้จะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างก็ตาม เจ๊สมศรีตอบ เจ๊ดูแลเธอมานานแล้ว และเจ๊ก็รู้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ทำอันตรายใคร ถ้าไม่มีใครไปรบกวนมัน ปรีชาเงียบไป เขาไม่รู้จะรู้สึกอย่างไรดี ทั้งตกใจ หวาดกลัว และสงสารเดือนแรมในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้น เดือนแรมก็ยังคงทำงานที่ร้านนวดสบายกาย เธอคงเป็นหมอนวดผู้ไม่เคยพูด และยังคงมีเงามืดลึกลับคอยช่วยเหลือเธอในการนวด แต่สำหรับปรีชาแล้ว เดือนแรมไม่ใช่แค่หมอนวดลึกลับอีกต่อไป เธอคือหญิงสาวผู้แบกรับภาระอันหนักอึ้ง และสัมผัสของเธอก็ไม่ได้เย็นชาอีกแล้ว หากแต่เป็นสัมผัสที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเสียสละ และความเข้าใจในความทุกข์ทรมานของผู้อื่น ปรีชายังคงมานวดกับเดือนแรมอยู่เสมอ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาเพื่อบรรเทาความเมื่อยล้าเพียงอย่างเดียว หากแต่มาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความลับที่เขาเพิ่งค้นพบ และเพื่อเป็นพยานให้กับหมอนวดผู้ไม่เคยพูด ผู้ซึ่งสัมผัสของเธอสามารถเยียวยาได้ทั้งร่างกายและจิตใจ แม้จะต้องแลกมาด้วยเสียงของเธอเองก็ตาม